ทางร้านเราก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระผู้มากด้วยเมตตามาแบ่งปันให้กับ
อืม
FC
ครับ
เข้ามาใหม่เรียกได้ว่าหลายรายการทีเดียว ก็จะมีทั้งนี้เลยนะครับ
ครับ อืม
เหรียญ โชคเหนือเมฆ
อ่า
เหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันเยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งเหรียญพันพันล้าน
อือหือ
นี่ครับ ผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ครับสดๆร้อนๆเลย
โอ้โหสวย ครับ
เป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำ
อืมครับ
แล้วก็จะมีเหรียญพันพันล้าน
อืม
เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ เหรียญ
อะไร
พระพุทธเจ้า10ชาติ
โอ้ครับ
เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรายการที่
ครับ
เริ่มหายไปจากสนามนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาราคาก็ยังถือว่ายังจับต้องได้
ครับ
เขาเรียกว่าพระผงของขวัญหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ ของดีราคาเบาอีกหนึ่งรายการ
อืม
พระผงนั่งเมฆตะกรุดเงิน
ครับ
ที่สำคัญองค์นี้หมายเลข 88
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel นะครับในเพจฟอร์ม YouTube นะครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาร้านแจ็คเสมาอีกแล้วครับ เพื่อจะมาอัปเดตพระเครื่องและเครื่องรางของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ร้านแจ็คเสมานะครับ วันนี้มีหลายรายการเลยนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมาจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แล้วก็ทางร้านเขาก็เปิดให้บูชาด้วยนะครับราคาแต่ละรายการเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูนะครับ รายการไหนที่เราชอบและถูกใจนะครับราคาที่ทางร้านแจ็คแจ้งไว้ เราพอใจในราคาที่เขาแจ้งนะครับก็สามารถทักหาเขาโดยตรงนะครับคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางช่องก็จะมีเบอร์โทรและ ID Line สามารถทักและคุยกับเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าวันนี้จะมีรายการไหนที่ท่านผู้ชมถูกใจกันบ้างนะครับไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปทักทายคุยกับแจ็คเสมานะครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานี้ไม่ธรรมดาทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมมีโอกาสได้เจอลูกค้าท่านหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าเขามาจากอเมริกาเลย
โอ้
ดู ผ่าน Sornor Channel
ครับ
ถือว่าช่องสอนอนี่ถือว่าดังไกลไปถึงอเมริกาเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าบารมีหลวงปู่เรานี่ไม่ธรรมดา
ไปชมรายการแรกกันครับ
รายการแรกนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง
อืม ครับ
9,999 องค์
ครับ
วงนี้หมายเลข 4045 นะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยม
อืม ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างแบบครึ่งองค์
อืม
ด้านบนก็จะปรากฏชื่อรุ่นนะครับ
ครับ
โชคเหนือเมฆ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น พ่อปู่ยี่โกหงเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคนะครับ
อืม ครับอืม
ก็จะด้านบนปรากฏศิลาแรงนะครับ
ครับ
นี่ครับศิลามหาเฮง
อืม
ต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ
ครับ
หมายเลขยิงเลเซอร์กำกับบริเวณนี้นะครับ รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ อืม
พุทธคุณก็เด่นทางด้านโชคลาภเมตตาค้าขาย แล้วแต่จะอธิษฐานใช้นะครับ
นี่นะ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
ครับ อืม
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,800 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ ท่านที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเจรจาทำธุรกิจผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญสาริกาลิ้นทอง
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้ออัมปาก้าปีพ.ศ
อืม
2565 จำนวนการสร้างเพียง
ครับ
1,500 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 684 พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์เสริมโชคลาภพูดอะไรใครก็ชอบพูดอะไรใครก็เชื่อ
อืม ครับ อืม ครับ
คนมีหน้าที่การงานค้าขายมักจะมีวัตถุมงคลสาริกาลิ้นทองไว้เสริมสร้างเสน่ห์เมตตาให้กับตนเองเพื่อที่จะได้มีงานมีคนนิยมชมชอบ
ครับ อืม
สนับสนุนผลงานให้มีเงินมีทองมากมายครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลมปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ
นั่งสมาธิแบบห่มคลุมเหมือนผ้าทางเหนือ
ครับ
ด้านบนก็ปรากฏฉายาท่านนะครับสิริจันโท
อืม ครับ
แล้วก็พ.ศ.
อืม
2565 ด้านหลังก็จะเป็นยันสาริกาคู่
ครับ
ตอกโค้ดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆนี่ครับพร้อมกล่องเดิม
อืม
จมูกคมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,200 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์5แชะ นั่นก็คือ เหรียญ มหาโชคหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นโค้ดรวยรวยรวย
อืม
เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ
ครับ
2563 จำนวนการสร้างเพียง
อืม
1,000 องค์ องค์นี้หมายเลข 4631 นะครับ
ครับ
รุ่นนี้ปลุกเสกที่พระธาตุพนมและก็ได้นำมาปลุกเสกที่อุโบสถวัดโพสีสะอาดอีก 9 วัน
อืม ครับ
9 คืน
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงลีปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างยิ้มหัวเราะอย่างอารมณ์ดี
ครับ
ก็จะต่อโค้ดรวยรวยรวยกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันสุดยอด 12 ตำนาน
อือฮึ
นี่ครับก็จะปรากฏชื่อรุ่นมหาโชคตอก
ครับ อืม
หมายเลขยิงเลเซอร์กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิม เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญพันพันล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ
ครับ
ปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้างเพียง
ครับ
2,999 องค์
อือฮึ
องค์นี้หมายเลข 2827 นะครับ
ครับ
องค์นี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะตอกโค้ดระฆัง โค้ดระฆังนี่จะมีเพียง
อืม
299 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับก็จะตอกโค้ดระฆังกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรง
อืม
ครึ่งองค์ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะตอกโค้ดระฆังกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะปรากฏชื่อรุ่นพันพันล้าน
อืม
บริเวณนี้ก็จะปรากฏรวยเงินล้านโกด
ครับ
นี่ครับองค์นี้สภาพสวยเดิม
อืม อืม
มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ครับ ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับขอนำเสนอเป็นเนื้อหลักยอดนิยมกันบ้างนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญพันพันล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงหน้ากากทองคำปีพ.ศ.
ครับ
2566 จำนวนการสร้าง
อืม
399 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 220 นะครับ
อือฮึ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับผม
ครับ
เนื้อเงินลงยาสีแดง
อืม
บริเวณองค์หลวงปู่นี่เป็นทองคำแท้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
รวยเงินล้านโกด
อ่าฮะ
ตอกโค้ดวสกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลข 220กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะปรากฏถวายซื้อที่ดิน
อืม ครับ
2566 ด้านหลังก็จะกำกับด้วยยันอุอากาสะ
ครับ
แล้วก็ทางนี้ก็จะประกอบด้วยยันนะมะอะอุนะนี่ครับสภาพสวยเดิม
อืม โอ้ ครับ
พร้อมกล่องเดิม
อืม
จมูกมาริโอ
โอ้โห
เอาว่า ชอบพระสวยองค์นี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 22,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ก็ยังอยู่ที่เหรียญพันพันล้านแต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง
อืม
ปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้าง
ครับ
999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 657 ถ้าเป็น
อืม
567 นี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
<laughs>
องค์นี้ก็สภาพสวยคม
ครับ
จมูกโด่งโคดตอกชัด
อืม ครับ
ด้านหลังก็ไม่ผ่านการใช้เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
เนี่ยนะ ครับ
เนื้อเงินลงยาสีแดงเนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 17,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับแท้ดูง่ายสบายตาสบายใจครับผม
อืม ครับ
บูชาเพียง 17,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อ่าฮะ
หลังยันเหนือดวงเป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้างเพียง
อืม
9,999 องค์
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์
อืม
ก็จะมีหมายเลข 4393 และ
อืม
1171 ครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน
อืม อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ด้านบนก็ปรากฏคำอวยพรหรือชื่อรุ่นเจริญพร
อืม ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณใต้ขาหลวงปู่
อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันเหนือดวง
ครับ
หรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
อืม
ยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว ความหมายคือ ของดีๆทุกอย่างรวมที่นี่ที่เดียว
ครับ
แขวคาดโภคทรัพย์ มหานิยม
อืม
คงกระพันชาตรีที่สำคัญเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุด
ครับ อืม
ถือเป็นยันสำคัญประจำองค์ท่านอีกหนึ่งยัน
ครับ
โดยรุ่นนี้หลังจากพิธีพุทธาปลุกเสกจบ
ครับ
หลวงปู่ได้ปรารภกับลูกศิษย์ว่าขลังพอแห้งแล้ว
อืม
และ รวยคักแล้วแปลเป็นภาษากลางก็คือขลังมากแล้ว
ครับ ครับ
และรวยแล้วนี่ครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
อืม ครับ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
อืม
พร้อมกล่องเดิมทั้ง2องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับ
ครับ
ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่ครับขอนำเสนอเป็นพระผงของขวัญนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันเยอะ
อืม
เขาเรียกว่าพระผงของขวัญบุญประทายข้าวเปลือกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาวปีพ.ศ.
ครับ อืม
2567องค์นี้วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน3องค์
เนี่ยนะ
ก็จะมีหมายเลข14151 แล้วก็อีก2องค์สภาพสวยเดิมพร้อมกล่อง
อืม ครับ
หลวงปู่ท่านบอกว่าต่อไปสิหายาก
อืม
เท่าสมเด็จวัดปากน้ำพระผงของขวัญที่หลวงปู่บอกต่อไปจะหายากเหมือน
อืม ครับ ครับ
พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน3องค์นะครับนี่ครับ3 องค์
อืมกล่องเดิมๆครับ
นี่ครับกล่องเดิมทุกองค์ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นพระผง พิมพ์สี่เหลี่ยม
อืม
ปรากฏรูปพระพุทธนั่งมารวิชัย
ครับ
ด้านบนก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้าม่านนะครับเป็นม่านนะครับ
อืมครับ
ด้านหลังเนี่ยก็จะปรากฏชื่อหลวงปู่ศิลา
อืม
ตอกโค้ดณกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมมีมาแบ่งด้วยกัน3องค์
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี3องค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
อือฮึ ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระผงนั่งเมฆนำเลิกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นรุ่นเลื่อนยศ
อืม ครับ
เป็นเนื้อผงมวลสารสีขาวฝังตะกรุดเงินปิดทองปีพ.ศ.
อืม ครับ
2564 จำนวนการสร้างเพียง 499 องค์
ครับ
แยกออกจากชุดกรรมการที่สำคัญองค์นี้หมายเลข
อืม
88 ครับ
โอ้
เลข 8 นี่คือเลขรวย
ครับ
นี่รวยเบิ้ลเลยนะครับ
ครับ
ลักษณะพระก็จะเป็นพระผง
อืม
พิมพ์นั่งเมฆปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
อืม ครับ
ฝังตะกรุดเงินกำกับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ปิดทองรองพิมพ์
อืม ครับ ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นยัน12ตำนานหรือเปล่านะครับ
ครับ
กดโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ
กดหมายเลข88กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
อืม
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
เรียกได้ว่าพระสวยพระสวยเบอร์สวย
อืม
พุทธคุณก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้วแต่จะอธิษฐานเอานะครับ
ครับ ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ อืม ครับ
EP นี้ก็จะมีวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลามาแบ่งประมาณนี้ครับผม
ครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับแต่ละรายการที่ทางร้านแจ็ค เสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทุกรายการมีราคาแจ้งไว้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ชมนะครับรายการไหนที่ชอบและถูกใจนะครับและราคาที่ทางร้านแจ็คเสมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ชม และได้ฟังกันแล้วนะครับแล้วเราชอบราคาไหนนะครับก็สามารถ ทักมาหาทางร้านแจ็คเสมามาคุย รายละเอียดเพิ่มเติมกับเขานะครับไปขอเบอร์โทรพร้อมกันเลยนะครับว่าเขาเบอร์โทรอะไรนะครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่
ครับ ครับ
086-899-5139 ID Line นะครับให้ติ๊ก ID แล้วก็ใส่เบอร์โทร
อืม ครับ ครับ
086-899-5139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
อืม
หรือพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
อยากจะมาชมองค์จริง
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านผมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
ครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็สามารถทักหรือโทรมาคุยกับทางร้านเขานะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการนะครับคุยกับเขาได้เลยนะครับโดยตรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ฝากช่องแจ็คเสมา FC ด้วยนะครับเขาก็มีเพจฟอร์มใน YouTube นะครับ ช่วง วันไหนที่ผมไม่ สะดวกที่มาทำรายการให้ท่านผู้ชมได้ชมนะทางร้านแจ็คก็จะมี สายตรงของเขาเลยนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับซึ่งวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม โอ้เยอะมากเลยนะครับมีราคาทุกรายการนะครับ ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ